สมมุติเวลาโยมให้ของเข้าไปเนี่ย โยมให้แล้วเนี่ย คิดอยากได้กลับคืนไหม เนี่ย บางคนอยากได้คืนเพราะว่าบางทีโมโหเขาบ้างเขาเอาไปทำอย่างโน้นอย่างนี้เพราะโยมผูกพันในสิ่งที่ให้ นะ ดังนั้นพระองค์จึงบอกว่าให้แล้วไม่คิดจะเอาคืน ให้แล้วคือจบไม่ใช่ของเราแล้วเป็นของเขาแล้วจบแล้ว นะ พระองค์จึงบอกให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยาก นะ ให้ของที่ให้ได้โดยยาก นี่คือการละความตระหนี่นั่นเอง ต้องละความตระหนี่อันเป็นมลทินในจิต นะ การละความตระหนี่เป็นอย่างนี้ ให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยาก วิธีละความตระหนี่ง่ายๆพระองค์บอกว่า ก่อนที่เราจะกินอาหารเนี่ย ให้เรา ให้ทานก่อน ให้แบ่งอาหารเป็นทาน จาคะไป แล้วเราจะรู้ว่าเวลาเราจะแบ่งอาหารมื้อที่เราจะกินเนี่ยเราจะรู้สึกหวงละ อันนี้ชิ้นใหญ่อันนี้ชิ้นเล็กเธอเอาชิ้นนี้ไปเอาอย่างนี้ไป นิดเดียวเนี่ยมันยังตระหนี่เลย พระองค์จึงบอกเนี่ยเป็นวิธีการละความตระหนี่ที่พระองค์แนะนำเอาไว้เห็นไหม นะเอ๊ะทำไมเงินไม่ค่อยพอใช้ นะ ต้องกลับมาทบทวนศีลของตัวเองนะ นั่งสมาธิรักษาศีลโภคทรัพย์จะมาพระเจ้าบอกมันเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์ ดังนั้นอยากมีโภคทรัพย์โดยธรรม นะโภคทรัพย์จะเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ยศจะเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหายเราจะเป็นผู้มีอายุยืนนาน ตายแล้วเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ นี่คือธรรมะสี่ประการที่ น่ารักใคร่น่าพอใจ น่าปรารถนาหาได้ยากในโลก ต้องเกิดจากเหตุปัจจัยสี่ประการเช่นกัน คือศรัทธาศีลจาคะและปัญญา ต้องมีศรัทธาศรัทธาสัมปทาคือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และคำสอนของพระองค์ ศีล พระองค์บอกต้องมีศีลห้า จาคะ ทุกครั้งที่มีการให้แบ่งปันโยมต้องวางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่เป็นมลทิน ไม่ต้องไปหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่คิดว่าให้ทานเป็นการดี หรือไปทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่าโอ้ยสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้เขาไปเถอะ หรือว่าถ้าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจก็ยังไม่ใช่ ต้องละความตระหนี่ ตระหนี่ดูได้ยังไง หวงไหมอะ นะ เพราะเหตุปัจจัยของ ความตระหนี่ ธรรมะที่เกิดหลังความตระหนี่คือการหวงกั้น ถ้าโยมตระหนี่โยมจะหวง ถ้าหวงจะมีเรื่องราวมันเกิดจากการหวงกั้น คือการด่าว่าการสาปแช่ง การใช้อาวุธมีคมไม่มีคมบาปอกุศลเป็นอเนกจึงเกิดขึ้น เพราะเรื่องราวมันเกิดจากการหวงกั้น นี้เป็นปฏิจจสมุปปนธรรม ธรรมชาติที่อาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ตั้งแต่มีตัณหาคือความอยาก จะมีการแสวงหา เพราะมีการแสวงหาจึงมีการได้ เพราะมีการได้จึงมีการปลงใจรัก พอปลงใจรักก็กำหนัดด้วยความพอใจ ก็จะมีการสยบมัวเมา มีการจับอกจับใจ พอจับอกจับใจปุ๊บตระหนี่ พอตระหนี่ปุ๊บหวงกั้น พอหวงกั้นปุ๊บจะเกิดเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้น นี้เป็นอาการในจิตของมนุษย์ทุกคนมีหมด เพราะพระเจ้าบอกแล้วว่าเทวดากามภพเขาทำอะไร เขาให้ทานรักษาศีล แต่เขาไม่ภาวนาเลย ดังนั้นถ้าเรามีการภาวนาเรารอดแล้ว เราเป็นอริยะแน่นอน การภาวนาทำอย่างไร ง่ายๆ อานาปานสติ แค่นั้นเอง รู้ลมหายใจเข้าออก นะ แนะนำอย่างนี้เพราะอะไร เพราะพระศาสดาทรงแนะนำ พระองค์บอกเมื่อครั้งก่อนเรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ เราย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมาก คืออานาปานสติสมาธิ ทำให้กายของเราไม่ลำบาก ตาของเราไม่ลำบาก และจิตของเรา ก็หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน พระองค์บอกภิกขุทั้งหลาย ถ้าพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบาก ตาไม่ลำบาก และจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละ อันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี แค่นั้นเอง